ครับพี่น้องครับอ่าพี่น้องเคยดัดเบ็ดบ่นะครับดัดดวงเบ็ดนะครับบ่าวนุซื้อมื้อนี้นะครับบ่าวนุซื้อเบ็ดยี่ห้อนี้มาโคมินะครับฉลามดำเบอร์สิบเจ็ดนะครับเบอร์ยอดฮิตสิบหก สิบหก สิบเจ็ดนะครับอ่าสำหรับงานปลาช่อนนะครับผมซื้อมาแล้วคราวนี้ผมก็อยากลองนะครับ <laughs> อยากลองดัดเบิ่งอยากลองดัดเบิ่งว่าดัดแล้วมันสิให้ผลแบบใดนะครับปกติผมสิใส่เบอร์สิบหกนะครับแล้วเอาไปใส่ปลากดแล้วก็ใส่งานกับทั่วไปเลยเหยื่อบักหอยเหยื่อเขียดเหยื่อลูกปลาหมอนะครับปลากดปลาคอผมเอาเบอร์เดียวเลยนะครับแต่คราวนี้เพิ่นว่าสิบเจ็ดมันดีกว่านะครับผมเลยไปซื้อสิบเจ็ดมาก็เลยเอามาดัดเบิ่งลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเบ็ดที่ดัดจังซี้นะครับเดี๋ยวนะครับดัดให้มันเป๋ออกอีกน้อยนึงนะครับแล้วก็ดัดหางมันดัดหางมันให้มันให้มันรับกันนะครับเวลาผูกเชือกมันอยู่ท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่าดัดแล้วเบ็ดมันสิปักตรงส่วนใดของปลานะครับมันสิดีขึ้นบ่มันสิติดดีขึ้นบ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันมื้อนี้สิไปใส่ปลาค่อนะครับใส่เหยื่อเขียดเดี๋ยวมีเขียดอยู่ประมาณหกสิบ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับเย็นนี้เลยนะครับอาจจะบ่ได้ดัดให้เบิ่งนะเพราะว่าเบ็ดอยู่ในเรือนะครับเบ็ดอยู่ธงอันนี้คือดัดไว้มันใส่บ่เบิดนะครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันโอ้งามเลยครับพี่น้องตอนนี้แม่น้ำป่าสักนะครับเขื่อนป่าสักเพิ่นเร่งระบายน้ำออกตอนนี้น้ำมันลงเร็วแฮงนะครับน้ำที่เคยท่วมทงอยู่ตอนนี้หายลงไปเบิดเหลือแบบเพียงครึ่งแข้งเพียงหัวเข่านะครับตามไร่นาตามที่ที่เขาบ่เฮ็ดนานะครับไร่นานั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาปังนะครับแล้วคราวนี้เพิ่นก็รู้ว่าช่วงนี้น้ำมันท่วมเพิ่นก็บ่เฮ็ดนะครับมันก็เลยเป็นไร่นาว่างเปล่าอยู่นะครับช่วงนี้โอ้ไฟดับไฟดับก็เลยโอ้งามนะครับหมายมื้อนี้งามก็ต่อจากมื้อนั้นละนะครับเอาเดียวกันมองเดียวกันเอาเดียวกัน ถึงปลาสิบ่หลายปีนี้นะครับแต่ก็ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ พอได้กิน <laughs> นะครับพี่น้องอาจสิบ่หมันปานใด เดี๋ยว ช่วงนี้นะครับ อ่ามีมี เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเอา เป่าไฟกัน ครับพี่น้องครับ <laughs> ด้วยความที่ตอนนี้พื้นดิน มันชื้นนะครับมันจืด เพราะว่าน้ำมันลงเร็วแห้งมันมันจืดอยู่ กะ มี มีมีมีพี่น้องเป็นโทรเข้ามา มาคุยเรื่องตุ่มกันนะครับ ก็พอดีเลยนะครับผมก็เพิ่นเป็น คนที่ประสบความสำเร็จในการใส่ตุ่มที่เพิ่นมาสนใจเลาะปลากระทิงนะครับก็เลยได้คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน อ่าบ่รู้ก็ ให้ความรู้เรื่องปลากระทิงเนาะครับเพิ่นก็เอาความรู้ของตุ่มมาเว้าสู่ฟังนะครับ ก็เลยได้เหยื่อตัวใหม่มานะเป็น เป็นเหยื่อหมักเป็นเหยื่อสูตรหมักนะครับเป็นโครงไก่นี่ล่ะ เพิ่นใส่โครงไก่นะครับโครงไก่ อ่าสิบโลแต่ว่าผมสิหารครึ่งหารหารลงมาตามสัดส่วนที่ผมสิเฮ็ดนะครับ เพราะว่า ในการทดลองเราก็ สิเฮ็ดไปหน่อยๆก่อนใส่จักสอง สองสามมื้อจั่งซี้นะครับ ก็มีโครงไก่ สิบโลหารเอานะครับหารเอานะ โครงไก่สิบโล อ่า ไข่โลหนึ่ง น้ำมันพืช ใส่แล้ว โลหนึ่งนะครับแล้วก็ ขั่วข้าวตอกข้าวเหนียวนะครับให้มันแตก นะ อันนั้น ห้าโลนะครับ ข้าวตอกห้าโลโครงไก่สิบโล ประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดแล้วนะ <laughs> ผมเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วผมหมักไว้แล้วนะครับเดี๋ยว อีก สามสี่ มื้อพอดีกับน้ำลงแต่ก็บ่แน่นะครับเพราะว่าเขื่อนป่าสักโอ้บ่แม่นเพราะว่าลมสักนะครับลมสักน้ำมันท่วม มันอาจจะลงมาฮอดเฮาภายในอีก สี่ห้า มื้อข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็บ่แน่อาจสิได้ใช้หรือบ่ได้ใช้ก็บ่รู้แต่ว่าสิพยายามเฮ็ดให้มันใช้ได้นะครับก็สิลอง เบิ่งนะครับว่า สูตรเหยื่อหมัก นะครับ สูตรเนี่ย บ่รู้ว่าสิมีคนบอกหรือยังนะนะครับแต่ว่าด้วย ด้วยที่ผมเฮ็ดหลายอย่างนะครับผมก็อาจสิบ่รู้ว่า ว่ามีการแนะนำสูตรนี้ ใน YouTube กันอยู่นะครับ บ่รู้อาจสิไปซ้ำกับคนอื่นก็บ่เป็นหยังครับผู้ใด เพิ่งมารู้นำบ่าวนุก็คือรู้นำบ่าวนุก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสิทดลองให้เบิ่งเนาะ นะครับจากเดิมที่เราเคยย่างโครงไก่ฟักนะครับใส่ มันก็ถืกอยู่ดอก แต่ว่ามันต้องรอจังหวะ แบบปลาโฮมปลาร่วมมันเสียนะ แต่ว่าเหยื่อนี่เป็นเหยื่อหมัก ผมก็สังเกตว่า อ่า เวลานะครับ เราใส่ตุ่มปลากดนะ เวลาผมนะ บ่แม่นเรานะ เวลาผมใส่ตุ่มปลากด บางเทื่อมันใส่บ่ถูกแม่นบ่ ผมก็เสียดายเหยื่อเนาะ ผม ผมก็ตั้งมันไว้หั้นล่ะนะครับ ปรากฏว่ามื้อหลังมาถูก เออ แบบเป็นกินจักหน่อยก่อนบ่จั่งค่อยสิใส่ปลากดได้เนาะ ก็สิประมาณนั้น ผมก็เลยว่า เออ เหยื่อหมักมันก็น่าสิมีส่วนแบบเฮ็ดให้ปลากดเข้าดีกว่าเนาะ นะครับ เดี๋ยวนั่งพักจักคราวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดนำกัน พี่น้องครับ เดี๋ยวเรายามเบ็ดกันนะครับ ไป เดี๋ยวจับเขียดไปนำ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องครับ หลังนี้มีอาการนะครับ เสียงสวกเมื่อกี้อาจจะแม่นหลังนี้นะ เฮ้ย แม่นอีหลี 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 นั่น เฮ้ย หลังแรกครับ ตัวแรกครับ โอ้โตงามเลยครับพี่น้อง งามเลย เฮ้ย น้องครับเลี้ยงหลังเลยครับ หลังที่สามครับ หลังที่สาม ทำงานแล้ว หลังที่สามครับ เฮ้ย มาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวที่สามครับ ตัวที่สาม เป็นปลาคอใหม่นะครับ ปลาคอปีนี้ ปังหัวปี มันเลยโตบ่ โตบ่ใหญ่ปานใด โอ้ ดัดเบ็ดแบบนี้ออกตา เข้าตา เข้าตาเลย บ่ค่อยดีปานใด ออกตา แท่งตา แท่งตาเลย มันตาสิเสียหาย แต่ก็ติดดีอยู่ครับ ติดดีบ่แพ้ แต่ว่ามันออกตา แท่งทะลุตาครับ โอ้คันแท้คันคันแท้คันนี่บ่มีหล่อนเลย <laughs> พี่น้อง เงียบกริบ ได้จักโต สาม สามโตครับรอบแรก ยังบ่ทันเบิดดอก แต่ว่าคันแท้คันนี้ป๊าดบ่น่าเชื่อ งามขนาดนะครับแต่ว่าบ่ถึกบ่มีปลากิน รุ่นมื้ออื่นเช้าล่ะครับ บ่หล่อนเลยนะ ป๊าดบ่น่าเชื่อ <laughs> บ่หล่อนเลย น้ำก็พอดี บ่ลึกบ่ตื้น เหมาะอีหลีบ่เนี่ย บ่น่าเชื่อว่าสิบ่มีปลามากินคันแท้นี่ ครับเดี๋ยวพักอัปเดตนะครับอ่างานรอบเฮานะครับ รอบชุดนี้ เป็นรอบปลากดนะครับสี่ลูกแล้วก็กระทิงอีกสองลูกนะครับกำลังเริ่ม แผงแล้วแล้วนะครับเหลือ เหลือเฮ็ดไทย นะครับสิเฮ็ดรอบปลากดก่อนแล้วสิเฮ็ดปลากระทิงน้ำก้นไปอีกสองลูกนะครับ ก็ รออีกจักหน่อยนะครับใกล้สิแล้วแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากลับไปเบิ่งวิดีโอนะครับอ่ารุ่นไปยามเบ็ดกันตอนเช้านะครับไปครับ <laughs> ถอนต่อหน้าต่อตาเลยครับ พี่น้องเลย ถอนเบ็ดต่อหน้าต่อตาเลยว่าหั่นนะ ปาด เดี๋ยวเห็นบ่ เห็นแต่ขั้นเบ็ดครับ <laughs> ปาด ใจเถอะวะ คุณไปแล้วครับลากไปแล้ว อีหยังล่ะ อีหยังกิน <laughs> โอ้ดีนะมาเห็นท่านนะ พี่น้อง ดีนะมาท่านนะครับ เพราะสันหาเบ็ดบ่พอได้นี่ ถอนต่อหน้าต่อตาเลย ปลายัง ปาดคือกล้าถอนเบ็ดอู้ปลาคอเทาพี่น้องครับ อู้ย ปะโถ หลุดโอ้ย หลุดพี่น้อง โอ้ผมเฮ็ดเล่นตาย งานเขา <laughs> ครับพี่น้องครับ โอ้ย จังใดครับมื้อนี้ ดอกแรกอะ ชวดฉลูขานเถาะเลย เฮ็ดเล่นโอ้ตายนะครับปลาคอใหญ่ตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่ได้จ้อย โอ้เสียดาย อยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวลุ้นน้ำกัน ไปแบบเอียนเลยวะ โอ้ยบ่อยู่ครับ พี่น้องครับ <laughs> ยังบ่ทันได้ปลาอยู่ ตายแล้ว เฮ็ดปลาหลุดโตแรกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เซ็งเลย <laughs> พี่น้องครับ มือสิบ่หมานเบิ่งบ่ถือปลาแล้วถือกบถือหยังไปแล้ว โอ้ยต่อครับต่อพี่น้อง นี่หลังนี่ นี่หลังนี่หลังนี่ หลังนี่มีตื่นเต้น หันเห็นบ่ โอ้ โอ้ยปลาเค็ง <laughs> หามึง ปลาเค็งกินเขียด มึงดูตัวใหญ่ปานใด โอ้มือสิบ่หมาน มือสิบ่หมาน <laughs> โอ้ ปลาเข็งกินเขียด อ้าว หลังนี่หายครับ หลังนี่หาย โอ้นี่ดิ โอ้ถอนเบ็ดนะครับ โอ้อยู่ไห้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ถอนเบ็ด คือบ่โต้ตอบ <laughs> เงียบแท้ โอ้ โอ้ยังอยู่ <laughs> โอ้ยังอยู่ยังอยู่ หลุดอีกซะ โอเค <laughs> ยังอยู่พี่น้อง โอ้ มือสิบ่มัน คักวะ บ่สิได้ หลังนี้ก็หายครับ โอ้หลังนี้หายบ่เห็นสนเด้อบัดนี้ โอ้พุ่น พุ่นเห็นแต่ดำมัน อยู่บ่น้อ อยู่ในเด้อ โอ้ย ตาย <laughs> กระปูลากไปกิน โอ้สภาพ เละเทะ มือบ่หมานพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็มีอาการครับ อยู่บ่น้อถอนหลักคือกัน โอ้เห็นอยู่พุ่น ตายจ้อย เขาฟูอยู่พุ่นนะ โอ้ มือบ่หมานพี่น้องเอ้ยปลากับปลาตายบัดนี้ เออ ครับ ยอมรับสภาพ <laughs> ยอมรับสภาพเลย เออ เบิ้ง <laughs> ถือแต่ละอย่าง <laughs> มื้อนี้โอ้ บ่อยากสิพากพี่น้องเอ้ย ถือแต่ละอย่างถืองูถือหยังไป ถือกบไป โอ้ ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่หมานนะครับ บ่หมานโอ้ ถือแต่ละอย่างถืองูถือกบ มัน แหกบ่หมานแต่หลังแหลกเลยโอ้ถอนต่อหน้าต่อตาตบไงนึง เป็นโล่เลย ถอนต่อหน้าต่อตาลุดต่อหน้าต่อตา บู๊ย หูเลยว่ามื้อนี้บ่หมานแท้นะครับมันหลุดตั้งแต่หลังแหลกเลย มาพอกับหลุดเลยนะครับโอ้ ได้ยักโตเนี่ย สี่ห้าโต โอ้ มันขึ้นได้สี่โต อีกสี่เป็นแปดโอ้ได้ได้ปนอยู่พี่น้องครับนั่นล่ะ เดี๋ยว ตอนนี้น้ำลงแล้วนะนะครับ ผมสิไปหาเบิ่งทางใส่ตุ่มนะครับใส่เบ็ด อ่าเบ็ดปักเบ็ดเหล้าเหยื่อบักหอยนะครับแล้วก็ลงไปแม่น้ำเบ็ด ลูกปลานะครับเดี๋ยวกลับมันวนไปน้ำกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าบ่หมานปานใดครับพี่น้อง <laughs> แต่ก็ต้องการกำลังใจอยู่นะครับครับอย่าลืม เป็นกำลังใจให้บอนุในเด้อพี่น้องครับ ก็สิพยายาม ให้มันหมานถึงแม้ว่าปีนี้ปลาสิบ่หลายสิบ่ค่อยหมานปานใดดอกผมว่านะปีนี้นะเบิ่งสถานการณ์แล้วนะครับ ก็สิพยายามต่อไป สู้ๆนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับบ๊ายบาย